ยังอยู่กับการเมืองวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่เขารับสมัคร อบต.
ใช่นายกอบตแล้วเขาอืมนายกอบตอืม
อบต. วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเปิดรับสมัคร นายกอบต.
ค่ะ
เขาจะรับสมัครไปจนกระทั่งถึงวันศุกร์ที่สิบห้า
ค่ะ
การเลือกตั้งจะมีขึ้นวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกา
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้วันแรกเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันแรกของการรับสมัครเลือกตั้งอบต.ต้องไปที่ข่าวนี้เลย
อืม ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
อืม
ขณะนั้นสองทุ่ม
ค่ะ
สองทุ่มของวันที่ยี่สิบเจ็ด
โดยประมาณ
โดยประมาณนะ
ใช่ค่ะ กันยา อืม
ปรากฏว่า คนสนิทสายตรงของเสียของเสียหนึ่งของเสียหนึ่งนครปฐม
เสียหนึ่ง นายก
ถูกยิงซะร่วงเลยอาการสาหัสเป็นตายเท่ากัน
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ยังไม่ตาย
อืม
คนสนิทสายตรงของเสียหนึ่งนครปฐมที่ถูกยิงซะร่วงเลยก็คือสุคนศรีสำราญ
นักธุรกิจสนามฟุตบอลและรับเหมาในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
คือเสี่ยสุคนศรีสำราญอายุยังน้อยนะสี่สิบกว่าๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็ทำธุรกิจรับเหมาแล้วก็ทำธุรกิจในสนาม ฟุตบอลด้วย
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดในทางการเมืองสุคนเป็นคนของเสี่ยหนึ่ง
ใช่ แล้วต้องจับตาทางการเมืองเขาด้วย
คำถามก็คือ คำถามก็คือเสี่ยหนึ่งคือใคร
อืม
เสี่ยหนึ่งก็คือจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นายกอบจนครปฐม
นายก ใช่
เป็นพี่ชายของเสี่ยหนึ่ง
อืม แล้วเสียหนึ่งคือ
เสี่ยหนึ่งก็คือ ภานุวัฒน์
อืม
ภานุวัฒน์สะสมทรัพย์
สะสมทรัพย์อืม
ภานุวัฒน์สะสมทรัพย์
ค่ะ
เป็นสสเขตสองนครปฐม
ค่ะ
คำถามต่อไปก็คือหนึ่งกับหนึ่งเนี่ย
เป็นลูกใคร
ลูกเต้าเหล่าใครเป็นลูกของอ้อนองค์พระ
เออ
เวลาพูดถึงตระกูลที่เป็นบ้านใหญ่นครปฐม
อืม ค่ะ
ทุกคนต้องนึกถึงตระกูลสะสมทรัพย์
อืม
สะสมทรัพย์ก็มีหลายพี่น้อง
ใช่ค่ะ
แต่พี่น้องคนที่เป็นตำนาน ของนครปฐมเนี่ยก็คือชัยยาสะสมทรัพย์
อืม
ฉายาก็คืออ้อนองค์พระ
ค่ะ
บ้างก็เรียกหัวหน้าอ้อน
อืม
ก็แล้วแต่
ค่ะ
บ้างก็เรียกบ้านใหญ่ มาลัยแมน
อืม
เพราะว่าบ้านแกอยู่ถนนมาลัยแมน
ค่ะ
แต่แกก็ตายไปแล้วล่ะ
อืม
แกไตวาย
ค่ะ
ป่วยตายนะ แกมีลูกสองคน
อืม
คนหนึ่งก็คือเสี่ยหนึ่งอีกคนก็คือเสี่ยหนึ่งเสี่ยหนึ่งก็เป็นนายกอบจ
หนึ่ง นครปฐม
อีกคนหนึ่งคนน้องก็เป็นสสเขตสองนครปฐม
สส ก็อยู่ในวงการเมืองแหละ
ก็ถือว่า ตัวจริงเสียงจริง ชายาตายไปแล้วแต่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 ภาพของอ้อนองค์พระมันก็ยังอยู่นะ
ทายาท อืม เพราะยังมีทายาททางการเมืองไง
ใครบังอาจสอยคนของเสี่ยหนึ่ง
เสียหนึ่ง นี่ไง
ใครบังอาจสอยเด็กบ้านใหญ่นครปฐม
ซึ่งเป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วนะว่าบ้านใหญ่นครปฐมเนี่ย อืม
และที่สำคัญนะ
ทำไมกล้า
สุคนน่ะถูกวางตัวให้เล่นการเมืองระดับท้องถิ่น
อบตเนี่ยแหละ
ระดับอบต
เนี่ยแหละรอบเนี้ย อืม
ว่ากันที่จริงนะสุคนเนี่ย ถูกมอบหมายภารกิจให้ฟอร์มทีมลงสมัครอบตครั้งนี้ด้วย
เออ ไม่งั้นวันนี้ไปสมัครแล้ว
ปรากฏว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด สองทุ่มโดนสอยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
เราจะไปกันที่
ค่ะ เราจะไปกันที่พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธำรงนะคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ
เราจะไปกันที่พลตำรวจตรีชมชวิน
เราจะไปกันที่พลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธนานนท์
ปุระธนานนท์ด้วยความเคารพนะครับ
อืม
นครปฐมอยู่ในพื้นที่ของอยู่ในท้องที่ของภาคเจ็ด
ภาคเจ็ด อืม
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเขาเพิ่งเปลี่ยนตัว
อืม
วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาสดๆร้อนๆบิ๊กโอบิ๊กโอก็คือพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธำรง
อืม
ถูกแต่งตั้งให้รับผิดชอบภาคเจ็ด
ค่ะ
ก็ก็ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบิ๊กโอเขาด้วยแหละ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาดูอันนี้ด้วย
ได้ขึ้นผู้บัญชาการแล้วก็
อืม
อยู่สายคอมมานด์คุมภาคเจ็ดก็โอเค
อ่า ต้องมาดูคดีนี้อ่ะอืม
คดีนี้คดีนี้บิ๊กโอ ให้ความสนใจเป็นพิเศษลงพื้นที่ไปติดตามคดีอย่างน้อยสองครั้งละ
ค่ะ
แต่คราวนี้เราจะต่อสายไปที่ผู้การนครปฐมพลตำรวจตรีชมชวินปุระธนานนท์
ไปดูว่าคดีจนถึงวันนี้นะคะ อัปเดตไปถึงไหนอย่างไรนะคะ ไปกันที่ท่านผู้การนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้การฮะ
สวัสดีค่ะท่านผู้การคะ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผู้การฮะเรื่องของสุคนศรีสำราญที่ถูกสอยเมื่อตอนสองทุ่มตอนสองทุ่มของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ ผมไม่ถามว่าใครเป็นคนยิงมันอาจจะก้าวร่วงสำนวนเกินไปแต่ผมจะถามในเชิงของโครงใหญ่นะครับว่า มูลเหตุจูงใจที่นำไปสู่การลอบยิงคุณสุคนเนี่ย มันเป็นเรื่องการเมืองหรือมันเป็นเรื่องธุรกิจผมถามในเชิงของโครงใหญ่นะผมไม่ได้ถามว่าใครการเมืองหรือธุรกิจฮะ
อืม
ครับ เรื่องนี้มันเกิดเหตุที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะฮะ สองทุ่มแปดนาที
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งผมมารับตำแหน่งวันที่หนึ่งตุลา วันที่สองผมก็
พอดีเลยเหรอฮะ
<laughs> ลอยต่อเลย อืม
ผมมาลงวันที่สองตุลาผมมาลงเข้าไปดูที่เกิดเหตุตอน
โอ้
สิบเอ็ดโมงนะฮะ
ห้า
แล้วก็ วันที่สามก็เรียกนัดชุดสืบสวนนะฮะโดยท่านท่านท่านพลโทธนายุทธฮะ
ห้า ฮะ
ท่านผู้จัดการตำรวจภูธรภาคเจ็ดท่านก็ให้ความสนใจ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็กำชับให้ไปดูแลอย่างดี
ครับ
วันอาทิตย์ก็ได้เรียกประชุมพนักงานสืบสวนสอบสวนในเรื่องดังกล่าวนะฮะ
ครับ
รวมถึงกองพิสูจน์หลักฐาน
ครับ
แล้วก็ตรวจสอบการสถานที่เกิดเหตุให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยมันมันเป็นคนร้ายมาลอบยิงนะฮะข้างสนามฟุตบอลฟุตซอลของ
ครับ
คนเจ็บ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็ทำรายละเอียดและจำลองภาพทุกประเด็นทุกมิติ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ มันก็ได้สโคปของกลุ่มคนร้ายซึ่งประเด็นเราตั้งไว้ตอนแรกสองประเด็นก็คือเรื่องการเมืองในพื้นที่ กับเรื่อง ส่วนตัวของผู้ตายเองนะฮะเราก็มาแยกเป็นประเด็นว่าเรื่องอะไรบ้างเรื่องส่วนตัว
ครับ
เรื่องการเมืองมีกลุ่มการเมืองไหนที่
ค่ะ
น่าจะก่อเหตุเช่นนี้ได้มีประเด็นสาเหตุเพียงพอ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราก็เรียกประชุมโดยท่านผู้จัดการก็ลงมาประชุมเองถึงสองครั้งแล้วเราเรียกประชุมเองอีกหลายครั้งต่อเนื่องกัน
ครับ ครับ
ในเรื่องนี้มันก็สโคปถึงณตอนนี้มันสโคปกลุ่มเข้ามาแคบแล้วแคบแล้วนะฮะ
ครับ แคบแล้ว
แต่ถ้าเราไปพูดถึงว่าประเด็น
อืมท่านรู้นะ
ตรงไหนชัดเจนเนี่ยมันจะเกิด กลุ่มคนร้ายก็จะไหวตัว
โอเค
นะฮะ
อ๋อค่ะ
โอเค
ครับ
เอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้เราตั้งสองประเด็นไม่การเมืองก็ส่วนตัวไม่ส่วนตัวก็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 การเมืองที่ที่ส่วนตัวเนี่ยก็ส่วนตัวส่วนตัวอาจจะเรื่องผู้หญิงอาจจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไอ้คำว่าส่วนตัวมันอาจจะนิยามได้อีกหนึ่งนิยามก็คือเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์เรื่องธุรกิจตกลงไอ้ส่วนตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวจริงๆหรือมันเป็นเรื่องธุรกิจฮะ ที่ที่ที่เราสโคป
ซึ่งส่วนตัวของเขาเนี่ยก็คือ ถ้าคือเราก็เช็คเชิงลึกนะฮะซึ่งส่วนตัวของเขาเนี่ยก็มี พูดไปก็เดี๋ยวอาจจะมันดูจะไม่ก้าวล่วงทางคนเจ็บก็คือมีเรื่องส่วนตัวและเรื่องธุรกิจที่เขาทำอยู่ทั้งสองเรื่องเลยฮะสองด้าน
มีทั้งสอง
มี
ที่
ส่วน
ทั้งเรื่องส่วนตัวส่วนตัวและมีทั้งเรื่องธุรกิจที่อีลุงตุงนางอยู่ว่ากันอย่างนั้นเถอะ
เข้ามา ใช่ใช่ครับ
ขณะเดียวกันก็มีประเด็นการเมืองในพื้นที่อยู่เล็กๆเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นคำถามคือการเมืองเรื่องจัดทีมลงอบตครั้งนี้หรือเรื่องส่วนตัวส่วนตัวหรือเรื่องธุรกิจบางอย่าง
มีฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของการประมูลงานใช่ไหมครับ
ที่พูดมาก็เข้าข่ายทั้งหมดนะฮะซึ่งทางเลือกตั้งเนี่ยท้องถิ่นของนายกอบตโคกพระ จะเปิดรับสมัครวันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าตุลาคมเนี่ยก็คือ
ใช่วันนี้วัน
วันนี้แหละ
วันนี้
แรกวันนี้วันแรก
อืม
ใช่เราก็จะมองแนวแนวโน้มออกว่ากลุ่มที่เราเล็งไว้อะตั้งเป้าไว้เนี่ยตามที่ คิดว่าอยู่เปล่าส่วนหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
เราได้สโคปกลุ่มเข้าไปดำเนินการกับเป้าหมายแล้วเราก็ได้ได้ตัดสินใจดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะฮะ
ครับครับ
ซึ่งซึ่งในส่วนในพื้นที่เองเนี่ยตอนนี้ก็ระดมระดมเรื่องอาวุธปืนในในพื้นที่ทั้งจังหวัดเพื่อป้องกันไม่เหตุเกิดเหตุอะไรอย่างนี้เช่นเดิมนะส่วน อาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเราก็น่าจะพอรู้แล้วนะฮะในการสโคปลงไป
เป็นปืนอะไรฮะเป็นปืนอะไรฮะปืนปืนปืนที่เขายิงเป็นปืนอะไรฮะ
ปืนก่อเหตุ
ลูกลูกกระสุนเนี่ยยังอยู่ที่คนเจ็บยังผ่ามาไม่ได้แต่เป็นหน้าขนาดจากจุดสองสองนะฮะ
น่าจะจุดสองสอง
ครับครับ
ยิงระยะห่างสักกี่เมตรครับ
ประมาณสามสี่สามถึงสี่สิบเมตรฮะ
สามถึงสี่สิบเมตรดังนั้นมันต้องมันต้องส่องด้วย
ครับ
sniper หรือเปล่าฮะสามถึงสี่สิบเมตรเนี่ย
แบบเล็งอืม
อาจจะใช้เป็นพวกอาวุธปืนปืนยาวที่ติดกล้องได้ที่จะใช้ล่าสัตว์นะฮะเพราะเป็นปืนขนาดเล็ก
อ๋อ
อ๋อปืนยาวติดกล้องแต่
ติดกล้องเล็งได้
ครับ
ไม่ใช่ sniper ใช่ไหมฮะ
ครับไอ้นี่นี่คือสันนิษฐานนะฮะยังเอาเป็นประเด็นไม่ได้นะฮะมันอาจจะใช้ถ้ามีความชำนาญมากอาจจะใช้ปืนสั้นก็ได้นะฮะ
ห้า ห้า โอเค สามสิบถึงสี่สิบเมตรใช้ปืนสั้นได้ด้วยเหรอฮะ
ถ้ามีความชำนาญมากพอนะฮะแต่ไอ้นั่นเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยเปอร์เซ็นต์น้อยนะฮะครับ
โอเค เปอร์เซ็นต์น้อยดังนั้นดังนั้นปืนยาวติดกล้องใช้ล่าสัตว์หรือไม่ก็เป็น
ครับ
sniper สองอย่างถูกไหมถ้า sniper ขนาดกระสุนมันต้องเท่าไหร่ฮะ
ครับ อืมถ้าพูดละเอียดไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นที่เรา
โอเคได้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 
ติดตามอยู่นะฮะ
อ่าเดี๋ยวจะมีผลเดี๋ยวจะมีผล
ได้ได้เอาเป็นว่ามืออาชีพใช่ไหมฮะ
พวกนี้ก็ยิงไม่ยากนะถ้าคนยิงสัตว์บ่อยๆหรือการไปซ้อมมากก็พอจะได้นะฮะเพราะจุดจุดที่ยิงก็ไม่ได้เข้าเป้าเท่าไหร่นะฮะของคนครับ
โอเค
อ๋อ
โอเคก็ถือว่าเออก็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 เป็นละ
มีความชำนาญอืม
เอ่อเอ่อถ้าดูจากเอ่อ ถ้าใช่ถ้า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 วิเคราะห์ด้วยพฤติกรรมศาสตร์นะ เป็นมือปืนซุ้มไหนฮะ
อ๋อพูด ยังยังตอบไม่ได้ฮะประเด็นนี้ฮะครับ
นึกต่อ มือปืนในพื้นที่เนี่ย สไตล์นี้หรือเปล่า
เคยมีฮะเคยมีตรวจสอบตั้งแต่ปีสี่สิบมาแล้วมีข้อมูลอยู่
มัน
อ๋อเคยมี
อันนั้นมันแก่หมดแล้ว
ครับ ครับ
ท่านผู้การ ยุคนั้นมันแก่หมดแล้วแสดงว่ามันน่าจะมีมือปืนนอกพื้นที่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตั้งแต่ปีศูนย์ถึงปัจจุบัน ไม่ใช่ฮะตั้งแต่ปีศูนย์ถึงปัจจุบันก็ยังมีเหตุตั้งแต่ปีสี่สิบก็เคยเกิดเหตุปีห้าสิบหกก็มีปี ห้าสิบหกก็เคยมีมีอยู่ สามสี่ คดีที่เราตรวจสอบ
อ๋อในช่วงที่
หมายถึง
ทั้งหมด
ผ่านมา
หมายถึงใช้อาวุธแบบนี้หมายถึง
ใช่ไล่ในปี
ลักษณะ
พฤติกรรมในการส่องเขาส่องกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
สี่สิบมาเลย ใช่ไล่ในปีสี่สิบขึ้นมาไม่ใช่คดีปีสี่สิบนะฮะ
โอเคโอเค
อ๋อมีหลายครั้งอืม
ไอ้คดีเก่าๆก่อนหน้านี้นั้นน่ะนะครับ รู้ใช่ไหมครับว่าเป็นมือปืนซุ้มไหนอะไรยังไง
แค่แค่สันนิษฐานนะฮะยังยังสโคปไปไม่ได้นะฮะตรงนี้
แต่คราวนี้คือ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 ผู้การมันแปลกนะถ้าถ้าเราพูด พูดกันแบบในวงการยุทธยุทธจักรนะครับ
ครับ
เป็นคนสนิทของบ้านใหญ่นครปฐม นครปฐมบ้านใหญ่บ้านนี้ก็มีอยู่หลายสายบังเอิญบังเอิญเป็นสายของอ้อนองค์พระด้วยใครกล้ายุ่ง ใครกล้ายุ่ง
คือเรื่องการเมืองเนี่ยตอนนี้ปัญหาว่าหนึ่งเราไม่รู้เรื่องการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะฮะซึ่งการก่อเหตุเนี่ยมันมีกลุ่มคนที่ใช้ปืนมีคนที่มีครอบครองปืนอย่างนี้อยู่หลายคนซึ่ง
อืม อืม
มันจะมองภาพรวมต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะ
อ๋อครับ
อ๋อใช้เวลานะ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้การบอกว่า เราสโคปได้ละ มันแคบลงละ
ครับ
ตีวงได้ละไอ้สโคปแคบลงแล้วเนี่ยแล้วขยายความสักนิดสิครับไอ้ที่บอกว่าแคบลงแล้วหมายถึงรู้ละรู้ละใครเป็นมือปืนแต่ใครที่ซ่อนอยู่ข้างหลังมือปืนใครที่บงการหรือจ้างวานมือปืนก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะ
ครับ
พอรู้ใช่ไหมครับว่าไอ้มือปืนมันเป็นใครเพียงแค่ใครจ้าง
ถูกฮะถูกฮะ
ถูกไหมฮะ
ประเด็นนี้รออีกสักสามสี่วันนะฮะเดี๋ยวค่อยค่อยพูดให้ต่อนะฮะรอมันแคบกว่านี้นิดหนึ่ง
อ๋อขออีกสามสี่วันก่อนเก็บข้อมูล
มันมันต้องมองมองภาพการลงเลือกตั้งนี้ก่อนที่จะถึงนี้อีกนิดหนึ่ง
โอ้ใช่ใช่เอ๊ะตกลงตกลง
อ๋อ
ครับ
เออผู้การทราบไหมครับว่าหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมนอนนอนโคม่าอยู่ในโรงพยาบาลลูกทีมเขายังไปสมัครยังเดินหน้าสมัครอบต.อยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวดูวันนี้เพราะว่าวันนี้บ่ายผมก็จะเข้าไปคุยกับทางคนเจ็บที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งซึ่งเขา
อ๋อวันนี้วันแรก
อาทิตย์ที่ก่อนเขาก็ยังไม่สะดวกนะฮะเขายังนอนอยู่โรงพยาบาลบ่ายนี้ก็กำลังตรวจสอบไปเมื่อเมื่อวานว่าจะเข้าไปคุยได้หรือยังนะฮะ
โอ้ โอ้ฮะฮะแต่แกรู้ตัวแล้วใช่ไหมฮะแกฟื้นแล้วนะฮะ
ครับ อะไรนะฮะฟื้นแล้วฮะฟื้นแล้วก็จัดกำลังตำรวจเราเฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงที่
อ๋ออาการ
โอ้ฮะเออกระสุนมันเอ่อยิงเข้าไปที่ส่วนไหนนะฮะ
โรง ครับ ที่ลำคอฮะ
โอ้โหลำคอเลยเหรอ
แต่ว่า
คือคือจริงๆเขาน่าจะเล็งที่ศีรษะแต่มันเข้าที่ลำคอ
ยังไม่ได้กระสุน
อ๋อมันเคลื่อนจะจะ
อ๋อ
ครับครับ
ยิงหัวแต่มันเคลื่อนมันสะบัด
ครับ
พลาดไปโดนคอ
นิดเดียวมันก็พลาดไปโดนคอเข้าไปที่
ครับ
ไอ้ลูกกระสุนมันฝังอยู่อยู่ที่ก้านคอเลยเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ย
อ๋อเลยเอาออกไม่ได้ฮะ
ครับตอนนี้ จะรอหมอดูอาการนิดหนึ่งถึงจะออกมาได้นะฮะ
อ๋อครับครับ
อืมยังไม่ได้เอากระสุนออกใช่ไหมคะอืม
มันมีมันมีหลอดเลือดตรงก้านสมองมันมีเอ่อกระดูกตรงก้านสมองซึ่งอันตรายมากๆเลยฮะเนี่ย
ใช่ถ้าเอาออกเลือด
ครับ
โอ
อืม้
ครับครับแต่ว่าแกพูดจาได้นะแกรู้ตัวหมดนะ
ก็พูดได้นิดหน่อยอะพยักหน้าแล้วก็พูด
โอ้
ที่ที่สอบถามจากร้อยเวรตอนไปสอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
ห้า ห้า
อ๋อคือรู้ตัวแล้ว
ก็วันนี้ผมว่าจะเข้าไปดูอีกทีช่วงบ่าย
ห้า ห้า แล้วนี่นายกหนึ่งนายกอบจนะฮะนายกหนึ่งเสียหนึ่งเนี่ยแกว่าไงบ้างอะ ลูกน้องแกโดนเนี้ย
อืม
แกแกให้ข้อมูลอะไรบ้างเออ
ที่ ที่ ก็ให้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งข้อมูลตรงนี้เราก็มาตรวจสอบให้อยู่ เป็นข้อมูลที่เราตรวจสอบให้อยู่ตอนนี้นะฮะ
อ๋อกำลังตรวจสอบ
เสียหนึ่งนายกอบจ รู้รู้ใช่ไหมครับว่าโดนเรื่องอะไรรู้ใช่ไหมว่าลูกน้องแกเนี่ยโดนเรื่องอะไรแกรู้ใช่ไหม
ทางนายกหนึ่งก็ให้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวการเมืองซึ่งเราก็ตรวจสอบให้เขาอยู่
โอ
ว่า
อืม
พยานหลักฐานเป็นไปได้แค่ไหนถ้าเป็นได้เราก็ดำเนินการให้เต็มที่ครับไม่ต้องห่วงครับ
้ โอ้นายกหนึ่งเสียหนึ่งฟันธงว่าเป็นเรื่อง
ครับ
เป็นการเมืองแต่กำลังตรวจ
การเมือง
ครับ
สอบอยู่ทางตำรวจ
การเมืองในนครปฐมเขาเล่นกันแรงขนาดนี้เหรอผมนึกว่าหมดยุคแล้วนะผู้การ
การเมือง ที่ผมบอกไงครับว่าประเด็นตรงนี้เราไม่รู้การเมืองผมไม่ได้ให้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ๋อห้า
ซึ่งตรงนี้มีเรื่องส่วนตัว
อ๋อยังไม่ได้สรุปร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นส่วนหนึ่งอืม
ห้า อ๋อห้า ห้าห้าได้
อืม
คือมันจะมีใกล้เลือกตั้งเนี่ยเราก็ต้องลงพื้นที่เต็มที่เพื่อควบคุมให้เกิดเหตุเช่นนี้อีก
ได้ได้ได้ โอเค โอเค
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องติดตามจับกุมให้ได้นะครับ
โอเคโอเคเอาละครับ
ค่ะ อ่ะรอสรุปสุดท้ายแล้วกันว่าเป็นเหตุอะไรแน่ๆอืม
โอเคต้องกราบขอบพระคุณมากครับผู้การขอบพระคุณจริงๆฮะขอบพระคุณฮะ
ครับ ได้ได้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านผู้การค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะพลตำรวจตรีชมชวินปุระธนานนท์นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมค่ะ
สุดยอดเลยนะ
ว่า
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็เพิ่งมารับตำแหน่งหนึ่งตุลา
เออสดๆร้อนๆเลย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมก็เพิ่งรับตำแหน่งหนึ่งตุลา
ก็เพิ่งมา เหตุเกิดยี่สิบเจ็ดกันยาหนึ่งตุลามารับ
เหตุเกิดยี่สิบเจ็ดตุลา เหตุเกิดยี่สิบเจ็ดกันยาพอหนึ่งตุลา
ก็ต้องรับอะรับเลยรับรับ
รับตำแหน่งก็ต้องรับก็ต้องรับเลย
รับเข้ามือเลยอะปฏิเสธไม่ได้อะอืม
ก็ต้องรับเลย ที่เราสนใจคดีนี้ก็เพราะว่าคนที่ถูกสอย เป็นเด็กบ้านใหญ่นครปฐม
ใครกล้า
เป็นสายตรงสะสมทรัพย์
อืมทำไมมีคนกล้า
เป็นคนสนิทของนายกหนึ่งเสียหนึ่งนายกอบจ
อืม อืม ทำไมกล้า
พูดกันอีกคำหนึ่งก็คือเป็นคนในซุ้มของอ้อนองค์พระ
อืม
อันน่ะ ไตวายเสียชีวิตไปก็ตามแต่ว่าภาพของความเป็นอ้อนองค์พระมันก็ยังปกคลุมจังหวัดอยู่ปกคลุมพื้นที่อยู่
ค่ะ
ฟังเมื่อสักครู่ตอนท้ายๆนี่จับประเด็นได้ว่าเสียหนึ่งไปฟันธงกับตำรวจว่า
เป็นเรื่องการเมือง
การเมือง
แต่ตำรวจก็กำลังสืบอยู่ อืม
เรื่องของเรื่องเนี่ย สุคนธ์ ศรีสำราญถูกวางตัว ให้คุมพื้นที่ในระดับอบต.
รอบนี้ด้วย
แล้วก็รอบนี้ก็มอบหมายให้จัดทีมลงอบต.ต้องยึดให้ได้
อืม อืม
ปรากฏว่าถูกสอย
อืม
ก็แล้วแต่
ค่ะ รอดูรอติดตาม เผื่อจะมีความคืบหน้าและสุดท้ายจะรู้ว่าเป็นเรื่องการเมืองหรือเรื่องอะไร
ประทานโทษนะ
อืม ค่ะ
ด้วยความเคารพ
ทำไมคะ
มือปืนมันยืนมันยืนยิงห่างไป
สามสี่สิบเมตร
สามสิบถึงสี่สิบเมตรผมว่ามันไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาหรอก
ไม่ธรรมดา เออ
สามสิบถึงสี่สิบเมตร ยิงเข้าคอ ผมว่ามันไม่ธรรมดาหรอกแสดงว่าจะยิงหัวอาจจะสะบัดนิดหน่อย
เออ เออ อาจจะ
หรือเหยื่ออาจจะก้มหน้าหรือเอี้ยวหรืออะไรสักนิดหนึ่ง
เออ มันเลยหลุดเป้าไปนิดนึง แต่ก็โดนคออ่ะก็
มันก็เลยคอ
อืม
หัวกระสุนฝังอยู่ที่ก้านคอโอ้โห
อันนี้ก็อันตรายมากนะ
ยังผ่าออกไม่ได้
ใช่
ดังนั้นมือปืนไม่ธรรมดาคำถามว่าเมื่อเมื่อมือปืนไม่ธรรมดา รู้หรือเปล่าว่าไอ้เหยื่อของของของเขาเนี่ยเป็นใคร
อืม
นี่ถ้าอ้อนองค์พระไม่ตายนะ
อืม
ยังมีชีวิตอยู่นะ
ค่ะ
ผมว่าไม่เจิดเลยนะเนี่ย
เออ
เอ้า
รอติดตามและกันการเมืองดูจะเข้มข้นขึ้นเหลือเกินนะ นี่ขนาดระดับท้องถิ่นนะคะ